เสียค่าที่พักกินข้าวกินโน่นกินนี่กินนั่นแล้วก็ จะไปประหยัดเวลาไปนิดนึง นะคะคืนนี้ก็มากันต่อ วัด สามัคคี ค่ะขอบคุณหัวใจสีส้มนะคะ เมื่อคืนนุไลฟ์ได้ตุงเยอะแม่ไม่ค่อยได้วันนี้ตุงให้แม่หน่อยได้ไหมเป็นค่าที่พักเพราะว่าเด็กคืนนี้แม่ไม่ได้กลับอีกคืนหนึ่งนอนอีกคืนหนึ่งเพื่อพรุ่งนี้จะไปงานคุณพ่อสอนรักนะคะ ไปต่อคุณพ่อสอนรัก นะคะ ไปเพราะว่ามารถคันเดียวกับลูกฟ้าก็เลยไม่ต้องกลับนะคะ มีที่พักยังคะมีแล้วค่ะ กินเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ บางโพมายังคะกำลังมาค่ะ ตามกันมาค่ะ บ้านยางลาดโอ้เมื่อคืนสนุกขอบคุณค่ะ แถวลำนาลายมีที่พักนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เหมือนเป็นงานวัดนะคะเล่นอยู่ในวัด ค่ะ ขอบคุณค่ะมากันแล้วค่ะน้องนุ่นน้อง ฮ่าอยากได้ตุงได้ติงให้เขามั่งจัง สวัสดีทั้ง800กว่าคนนะคะขอบคุณลูกนะเต้ หาค่าที่พักก่อนนะคะคืนนี้ขอบคุณลูกนะเต้ ขอบคุณจ้าโอ้อุ้มใจให้แม่เยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะโอ้นัตตี้วันนี้มาโปรยของขวัญให้แม่โดยเฉพาะ ทะลุเป้าหมายสำเร็จแล้ว ขอบคุณจ้า โอ้ให้เยอะแยะเลย ขอบคุณลูก นัตตี้สมทบทุนค่าที่พักให้แม่หน่อยไหมวันนี้ ถามนิดค่ะมันน่ะ น้องนุ่นเสียงดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ จัดไปค่ะแม่โอ้ยขอบคุณค่ะนัตตี้ลูกแม่เมื่อกี้ก็แวะกินข้าวกันเลี้ยงข้าวแวะกินข้าวกับดำดง มาแวะกินข้าวเมื่อกี้ก็4 คันนะคะเอาพาด3พีท1วันนี้เป็นเจ้ามือเลี้ยงดำดงค่ะ เลี้ยงเด็กๆไปด้วย ลิเกราคาคืนเท่าไหร่จังหวัดอะไรล่ะคะ มันแล้วแต่ระยะทางนะคะโทรคุยกันดีกว่าค่ะ จะสะดวกกว่าคุยในนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุพรรณ ดำดงเมื่อคืนสุดยอดเดี๋ยวคืนนี้มาดูต่อค่ะ ว่าดำดงจะมีมุกอะไรใหม่ ๆ นะคะ คืนนี้ก็จะพาขอดำดงนะคะ ดูดำดงกันอีกคืน สวัสดีค่ะ